สวัสดีครับพ่อใหญ่โต่ยโอไมครับ มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง หาเลาะยิงปลาให้เขา ทีมงานสายละ ที่รักการยิงปลาทุกผู้ทุกคน แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันต้องหาหม่องออกมาอยู่แล้วล่ะ โอ้ เสียงปลาโดพี่น้อง มื้อนี้หมุนอุ้มครับ ฟองสวนี่ ปาด ว่าสิเหลียวเห็น อืดเบิ่งคลองน้ำพี่น้อง ปลาโดแท้ๆ ข้างกอไผ่ครับพี่น้อง ก็สิสิมืดๆแหน่จักหน่อย ง่าไม้ก็แห้งๆ น้ำท่วม สีบ่งามเนาะ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง ที่พอโตบ่ถึงโตมันสาบแห้งนี่มันมันขึ้นอยู่ซื่อนี่วะ สิเป็นสี่เหลี่ยมๆเดี๋ยวบ่ใครเห็นดีปานใด ใส่แว่นตาพอได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับ ว่าสิเห็น สักไม่นะโอ้ ปังนะพี่น้องปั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 ง ก่อนเขาสิของพี่น้อง ต้องสาวก่อนเลย ไม่มันหลายโพดครับ โอ้โห สาวก่อนเลยสาวก่อนเลย โอ้ย ขัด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  โอ้ เกือบขาดพี่น้อง เออ โอ้ ดินตำระผากเลย เกือบรุดเลยพี่น้อง มูลป่าน้ำ เฮ้ย หนึ่งแต้มครับ โอ้ย เกียเสียออก เดี๋ยว ขออนุญาตปลดก่อนครับ โอ้เสียสีนี้พี่น้องอยู่ในกล่องเห็นบ่ เอาจนวิ่นครับ ยิ่งตัวนึงกับลูกปุ่นไปเสียบไม้พี่น้องเลยข้าเกเรอยู่ ให้ได้เยอะไร ดินไปใส่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ เอาครับพี่น้องปลดแล้วเรียบร้อยครับ ห้อยไว้เลย ว้าย ตัวที่แรกมาถือพี่น้อง ตัวแรกนี่ตัวใหญ่เด้ เอาเสียกขึ้นวันได้ปลาตัวนี้มาเนาะ มันยังติดอยู่พี่น้องได้เสียวเลย <laughs> มันไปเฉลียบครับผม ติดต่อโอ้ยได้สิสิมันสิได้ลงออกตัว ไปถืองานหน่อยๆแล้วก็เฉลียบไปใส่ ขอนพี่น้องเลย คุณครับ โอ้ยคือเห็นจะพันเตาแล้วเด้อบัด ตัวนั้นใหญ่ครับตัวยิงสีแดงนี่ตัวเนี้ย ไปจังได้จะไปถือ ไม่บ่ไปถือป่า เดี๋ยวลุ่นเบิ่งไม่อีกข้าวพี่น้อง บัดนั้นสิได้ลงเอาเลยแล้วเบิ่ง บัดตัวนี้มันมาบัดโอ้ย เสียสิได้ยิงหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่รวยซ้ายรวยขวาอยู่มันเป็นเทิบพี่น้องนี่ใต้นี่ เนี่ยมองใต้เสียงนี่เลยครับเป็นเทิบนี่ เสียงมันรุละรุละอยู่ไหม แสดงว่าเทิบเลิกเติบ กล้าลงไปเอาลูกดอกบ่ เดี๋ยวมาลุ้นตัวจะเข้าพี่น้องซ้ำคำ อุ้ย โอ้ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ให้มันเข้าก็ไปแล้วก็ได้ โอ้ ยันปลาของอะไรก็ได้พี่น้องเอ้ย ถือเต็มเต็มครับ แต่ว่ายันมันเข้าก็ไป สาวแปดแสนเลย โอ้ หลุดจ้อย อ้าวผู้ใดโทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน ผ่านเจ้าโทรมาพี่น้องเอ้ยโทรมาย่ามคนอย่างยาก เฮ้ย ดิ้นหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ยปลาตัวหัน ปลาคอใส่ตัว ซ้ำๆกันนี่แหละ <laughs> เฝ้าสาวซะแล้ว เนี่ยมันเข่าก็ไผ่หน่อยไหมสาวทวนทวนทวนของมาเรื่องซื่อๆ เนี่ยปลาหลุดขาดไปอีกแล้วโอ้ โอ้เดี๋ยวเสียวขอลงเอา ลูกก่อนพี่น้อง ไปขออนุญาตลงเอาลูกดอกครับ เอาครับพี่น้อง ไปเอาขึ้นมาเรียบร้อยครับ ลงไปเอาอย่างดี ไปแงะใส่แงะคอหักคอรอโอ้จะเสียดายลูกนี่ คันว่าว่าลูกหมาเนี่ยบ่ลงเอาเลยนี่ <laughs> หักจ่อยพี่น้องเอ้ย ไปออกเกรดไหม สิอยู่ปะหักคือเก่าแล้ว ก็เสียได้แต้มเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย ท่านได้ใจอยู่ ยิ่งมานี่หลุดพี่น้องเอ้ยเฝ้าเสาเลยอะไร เสาแห้งไรเนี่ยขาดที่ จะยิ่งสามเทียมือนี่เทียหนึ่งก็ถือไม่ <laughs> ถือปลาสองเทียอยู่ ตัวสำคัญนี่แหละพี่น้อง เฝ้าเสาแบบตัวนี้แหละเนี่ยมันก่อไผ่เนาะยัน ยันมันเข่าก่อไผ่ยันเอาไว้ มันเต็มเดียวเนี่ยพี่น้องครัวพอได้ต้มอยู่ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังไงพอไหม มันก็จะออกมากลางมองแล้ว แต้มเดียวนี่ครับ สวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ ไปเข้าบ้านค่ำแล้ว